ความเชื่อโบราณเผาพริกเผาเกลือ คำสาบแช่งเป็นจริงมักมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ระทมผลลัพธ์ของการถูกสาบแช่งจะทำให้ชีวิตตกต่ำหรือติดขัดไปหมดทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่เจริญรุ่งเรืองวิธีแก้เครสแก้คำสาบแช่งถอนคำสาบแช่งให้หลุดพ้นออกไปมีดังต่อไปนี้อธิษฐานคำถอนแช่งจุดธูปเก้าดอก ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยขจัดสิ่งไม่ดีอธิษฐานคำถอนที่เป็นมิจชาทิฏฐิอิมังมิจฉาอธิฐานังปัจจุดธรามิทุติยามปีอิมังมิจฉาอธิฐานังปัจจุดธารามิตติยามปีอิมังมิชาาาามมมมชา อธิษฐานังปกักโจธรามิข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานไม่ดีถอนคำสาบถอนคำแช่งที่ขพเจ้าให้ตั้งขึ้นถึงพร้อมด้วยกิเลสด้วยตัณหาด้วยอุปทานด้วยราคะด้วยโทสะด้วยโมหะด้วยมิช้าทิฏฐิเป็นไปเพื่อความพยาบาทเบียดเบียนสร้างเวรสร้างกรรมไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ประกอบด้วยวินัยไม่ประกอบด้วยกุศลไม่ประกอบด้วยปัญญาไม่ประกอบด้วยบารมีที่ขพเจ้าได้อธิษฐานไว้สาบแช่งไว้ในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีทั้งหมดทั้งสิ้นหากผู้ใดที่เกี่ยวข้องกับขพเจ้าตั้งแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติหากมีผู้หนึ่งผู้ใดได้ไดคิดร้าย กับข้าพเจ้าสาบแช่งข้าพเจ้าไว้ทั้งทีรับทีแจ้งคอยสิ่งนั้นอย่าเป็นโทษอย่าเป็นกรรมสึ่งกันและกันเลยอย่าเป็นโทษอย่าเป็นกรรมอโหสิกรรมให้กันและกันข้าพเจ้าขออ้างเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าพระแม่ธรณีพระแม่คงคาแม่พระเพิง แม่พระพายและเทพธิดาทั้งหลายทั้งปวงมาเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานขอถอนคำสาบขอถอนคำแช่งเหล่านั้นทั้งหมดร้อยหนพันหนหมื่นหนแสนหนล,ล้านหนณะการบัดนี้ด้วยเทินณนะถอนโมถอน พุทธถอนท่าถอนยะถอนสิ่งไม่ดีออกไปณนะครโมคอนพุทธคอนทาคอนยะครสิ่งไม่ดีจุงออกไปถอนด้วยณนะโมพุทธายะหากมีสิ่งไม่ดีอยู่ในตัวลูกสังขารลูก ขอยออกไปด้วยเถิดสาธุข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรมและให้อภัยในความบกพร่องผิดพลาดของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาทุกชีวิตทุกวิญญาณอาโหสิกรรมให้กันในทุกที่ในทุกสถานที่ในทุกการทุกเมื่อเทินขอให้คุศลที่ถอนคำสาบแช่ง ที่ผู้อื่นมีต่อต,ตัวข้าพเจ้าและที่ข้าพเจ้ามีต่อผู้อื่นขอให้สิ่งเหล่านี้เป็นกุศลกลับมาให้ชีวิตข้าพเจ้ามีความสว่างจเจริญน,นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทิน สาธุจากนั้นสวดพระคาถาชินบัญชรขอพรเสริมดวงพร้อมด้วยเครื่องสักการะคือมะลิหอมกุหลาบสดกลวยไม้งามบูชาพระชีวิตก็จะค่อ,คอยๆดีขึ้นตามลำดบับดังจะเห็นได้ว่า การผูกอาฆาตพยาบาทหรือสาบแช่งให้กันและกันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะจะเป็นการผูกกรรมซึ่งกันและกัน ไม่รู้จักจบสิ้นอาจมีผลด้วยกันทั้งสองฝ่ายดังนั้นเมื่อมีเรื่องไม่พอใจกันควรให้อภัยกันโอโหสิกรรมซึ่งกันและกันเพื่อเลิกแล้วต่อกันก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ตามมาให้กับทั้งสองฝ่ายแต่อย่างดีที่สุดซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุด ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกกายสุขใจตลอดไปค่ะ